สวัสดีค่ะ พบกับครูมัซีนาบอนอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะครูมัซีก็จะนำสาระดีๆ ที่มีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือ ข้อคิดในการใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ เป็นตอนที่สามนะคะเอามาฝากกันนะคะ แล้วก็นะคะเนื่องจากว่ามันมีรายละเอียด มากพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นครูมัซีขออนุญาตนั่งอ่านให้ฟังนะคะ อ่ะโอเคนั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> นะคะสำหรับที่มาของ ข้อมูลตรงนี้นะคะคุณมัสีก็ไปค้นมาจาก Perspective นะคะข้อดีของการอยู่คนเดียวนะคะ ทีนี้ การอยู่คนเดียวทำให้เราเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะข้อนี้จริงมากๆเลย เพราะว่าครูมัสีเองก็ ประสบมาด้วยตัวเองด้วยนะคะเพราะเวลาที่เราอยู่กับคนอื่นบางครั้งเราก็ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นนะคะด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าเราเกรงใจ หรือด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ หรือเห็นบางทีเราเห็นว่าเออเขาเก่งกว่าเราอะไรแบบนี้นะคะเราก็จะถอยออกมาแต่พอได้ลองมาใช้ชีวิตคนเดียวบางเรื่อง ทุกเรื่องไม่ใช่บางเรื่องนะทุกเรื่องเราต้องคิดเองทำเองหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะเก่งหรือไม่เก่งเราต้องทำค่ะเพื่อความอยู่รอดของเรานะคะ บางทีการตัดสินใจของเราก็ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็ต้องตัดสินใจใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องการเดินทางนะคะเคยเป็นคนเนี่ยคนคนนี้จะเป็นคนที่เคยกลัวการเดินทางมากแล้วก็ แต่ว่าวันหนึ่งเมื่อต้องใช้ชีวิตคนเดียวอืม เพราะฉะนั้นต้องไปให้ได้ด้วยตัวเองนะคะโดยเฉพาะในเวลาหลายปีที่ผ่านมานะคะคุณวสีก็จะขับรถขึ้นเหนือล่องใต้ด้วยตัวเองตลอดนะคะอย่างเช่นขับรถจากนครศรีธรรมราชไปจังหวัดสุพรรณบุรีแบบนี้ค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณสิบสามชั่วโมงนะคะบางทีถ้าถ้าเป็นคนที่เขาขับรถเก่งหรือเป็นผู้ชายนะก็ไม่กี่ชั่วโมงแต่ไม่เป็นไรเราก็เราก็ไปของเรานะคะเราก็ไปได้ก็และและเราก็ไปถึงนะคะหรือขับจากสุพรรณบุรีไปพิษณุโลกแบบนี้ก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆนะคะซึ่งทุกอย่างเราก็ทำเองหมดเลยนะคะแล้วมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเรามีความมั่นใจมากขึ้นอ่ะเราไปครั้งที่หนึ่งได้ครั้งที่สองได้เพราะฉะนั้นใช้เวลาแบบนี้อยู่หลายปีแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแค่เราบอกแล้วว่าต้องมีสติและ เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ ข้อนี้นะคะเด็ดสุดเลยก็คือการ ฝึกจัดการปัญหาด้วยตัวเองนะคะอันนี้เด็ดมากๆเลยนะคะเพราะว่าในชีวิตคนเดียวน่ะเราต้องรับผิดชอบอะไรทุกอย่างนะคะเยอะนะคะเยอะมากแต่ว่าเราก็สามารถ จัดการได้ใช่ไหมคะเพราะเราก็ทำไมถึงจัดการไม่ได้ล่ะเพราะอยู่อย่างคนเนี้ยคุณมัซีอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วและอยู่ มาจนถึงทุกวันนี้ยังยังมีชีวิตอยู่ได้แสดงว่าเราเก่งใช่ไหมอ่านะคะ อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปัญหาเนี่ยสอนให้เราเข้มแข็งนะคะไม่ไม่ว่าจะเกิดปัญหาเล็กน้อยหรือปัญหาใหญ่นะคะ ในเมื่อเราคิดว่าชีวิตเราต้องเดินต่อ The show must go on เพราะฉะนั้นชีวิตเราต้องผ่านไปได้เมื่อเราผ่านมาได้แล้วเราก็จะเข้มแข็งแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจ หรือแม้กระทั่งว่า ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เรามีใครเข้ามาในชีวิตสักคนแล้วเราก็หวังว่าเฮ้ยเขาคนนี้จะมาอยู่เป็นเพื่อนเราได้มาช่วยกันดูแล มาช่วยกันสร้างครอบครัวแต่สุดท้ายมันไม่เป็นดังที่หวังแล้วพอถึงเวลานั้นเมื่อเขาหายไปถามว่าเราต้องต้องสิ้นลมหายใจไหมมันไม่ใช่ค่ะเขาหายไปก็คือวิถีชีวิตของเขาเรายังอยู่ค่ะเรายังอยู่ที่เดิมและเรายังใช้ชีวิต เหมือนเดิม แต่สำหรับคุณวซีนะคะพอถึงเวลานะคะคุณวซีจะไม่เหมือนเดิมค่ะก็คือต้องทำทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อเพื่อต้อง จะต้องชดเชยสิ่งที่มันสูญเสียไปนะคะสร้างความสมดุลให้กับความรู้สึกของตัวเองนะคิดถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่ไม่ได้เอาความรู้สึกของใครมาเป็นใหญ่ นะคะทุกคนคะเห็นไหมคะว่าการใช้ชีวิตคนเดียวอ่ะก็คือมันเป็นอะไรที่มีค่ามากเลยนะคะเพราะเราสามารถ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองและสังคมได้นะคะ อ่าแล้วก็จริงๆแล้วว่า คำว่าอยู่คนเดียวอ่ะเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราโดดเดี่ยวแล้วก็ไม่คบกับใครเลยนะคะเราก็ยังคงมีเพื่อนนะคะวันดีคืนดีเราก็นัดไปเจอเพื่อนไปหาเพื่อนแล้วก็สังสรรค์กันมันก็ได้นะคะแล้วเราก็กลับมาใช้ชีวิตของเราที่บ้านคนเดียวอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ ถามว่าชีวิตคนน่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราต้องอยู่คนเดียวตลอดไปไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือเราเราสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจและก็พร้อมที่จะเปิดรับใครเสมอถ้าคนคนนั้นเข้ามานะคะแล้วก็ พูดง่ายๆว่าอย่างเราเป็นผู้หญิงนะคะเราก็อยากมีใครสักคนหนึ่งแต่คนคนนั้นต้องเป็นสเปคที่เราวางไว้นะคะแล้วก็เป็นคนดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้คุณวซีไม่ได้ไม่ได้หวังว่าชีวิตคุณวซีจะต้องไปแขวนไว้กับใครแต่ว่าคนที่เข้ามาก็จะต้องมาเติมเต็มในส่วนที่เราไม่มีซึ่งกันและกันนะคะยินดีเสมอนะคะอ่าแล้วก็การใช้ชีวิตคนเดียวอ่ะมันมีมันมีเหมือนเอ่อเหมือนรางวัลชีวิตของเราเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอ่าก็ คนที่ใช้ชีวิตคนเดียวอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะนะคะ หาสิ่งดีๆทำเป็นประโยชน์กับตัวเองและสังคมนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าเราเกิดมาบนโลกใบนี้เราสามารถสร้างสรรค์สังคม ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนที่ใช้ชีวิตคนเดียว หรือใช้ชีวิตแบบมีคู่มีความสุขกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ